สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเกม Ark Mobile นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟเช่าออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ นี่เราก็มาเจอกันอยู่หน้าบ้านเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันตัดสินของกิจกรรมการทำบ้านสวยงามสำหรับเซิร์ฟ พี วี อี นะครับ ก็วันนี้เราก็จะไปดูบ้านผู้ที่ชนะนะครับ ก็มีหนึ่งหลังนะครับ ที่ได้ยอดกดไลค์เยอะที่สุดนะครับ ก็ตอนนี้เจ้าของบ้านก็ on รอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบ้านของเขาว่าสวยงามขนาดไหนถึงได้ยอดไลค์เยอะนะครับ ตอนนี้เขาก็กำลัง on อยู่นะครับ ก็ของรางวัลก็จะได้ Amber อยู่ สิบ ล้าน Amber นะครับ แล้วก็จะได้สัตว์ที่ขายในเซิร์ฟ ห้า ตัวนะครับ ก็ให้เลือกเอานะครับ เดี๋ยวเราไปกันนะครับว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะครับ เหมือนเขา on อยู่สองคนนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นบ้านของผู้ชนะนะครับ เหมือนเมื่อกี้ว่าไททันเข้าบ้านนะครับ ก็ ผู้ที่ชนะก็ชื่อนี้เลยนะครับ ชื่อในเกมนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเจ้าของบ้านทั้งสองหลังทั้งสองคนนะครับ เดี๋ยวเราบินดูรอบๆบ้านนะว่ารูปร่างบ้านเขาเป็นยังไงนะครับ นี่ก็คือเจ้าของบ้านนะครับ ก็เป็นเผ่าที่ได้ยอดกดไลค์เยอะที่สุดนะครับ ในเวลาหนึ่งเดือนนะครับ ที่จัดกิจกรรมมาให้สร้างบ้านตกแต่งบ้านกันนะครับ นี่นะครับก็คือบ้านของเขานะครับ โอ้สัตว์น่าจะตายไปเยอะอยู่นะครับ เมื่อกี้เห็นบอกว่ามีไททันมาเกิดในบ้านนะครับ นี่เลยนะครับก็เป็นบ้านของผู้ชนะนะครับ ของกิจกรรมสร้างบ้านสวยงามสำหรับเซิร์ฟ พี วี อี นะครับ ตอนนี้เซิร์ฟพี่ก็มีอยู่สองเซิร์ฟนะครับ เป็นเซิร์ฟ พี วี พี และเซิร์ฟ พี วี อี นะครับ สนใจเขาเล่นเซิร์ฟไหนก็ทักมาขอเขาเล่นได้นะครับ ตอนนี้สำหรับคนที่เป็น เอฟ ซี เข้าเล่นฟรีนะครับเซิร์ฟพี่นะครับ แต่ถ้าอยากช่วยสนับสนุนค่าเซิร์ฟก็จะมีอยู่ประมาณ ห้าหก แพ็คนะครับ แพ็คเริ่มต้นที่มาเล่นในเซิร์ฟนะครับ เป็นเซิร์ฟเอาชีวิตรอดเล่นกันแบบสบายๆนะครับ เซิร์ฟก็สำหรับ เอฟ ซี ก็จะแจกเลเวลหนึ่งร้อย แล้วก็ได้นกกับอุปกรณ์ฟาร์มหนึ่งตัวนะครับ เพื่อเอาชีวิตรอดในเซิร์ฟนะครับ แต่ถ้าสนใจ donate แพ็คก็มีแพ็คให้เติมนะครับ เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบ บาทไปถึงแพ็ค หนึ่งพัน เลยนะครับ ก็สนใจแต่ละแพ็คก็ดูคลิปที่พี่โปรโมทได้นะครับ ก็จะมีอยู่ได้ของคุ้มอยู่นะครับ แต่ละแพ็คนะครับ นี่นะครับก็คือ เรียกว่าเป็นบ้านของผู้ชนะนะครับ ก็สวยงามอยู่นะครับ ก็เผ่าน้องเขาก็เล่นมานานแล้วนะครับ ก็ เล่นมาตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เซิร์ฟเปิดใหม่มาเลยนะครับ ก็มามาหายนะครับ ช่วงนี้ก็เล่นยาวหน่อยนะครับ ก็น้องๆคนไหนสนใจเข้าเล่นก็ทักมาขอเข้าเล่นได้นะครับ มีทั้งสองแนวแล้วนะครับ เป็นแนว พี วี พี และแนว พี วี อี นะครับ สร้างบ้านจับสัตว์เล่นกันแบบสงบนะครับ แต่ละเซิร์ฟก็กฎก็แตกต่างกันนะครับ นี่ก็คือ บ้าน สำหรับคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ก็ได้ของรางวัลที่หนึ่งนะครับ Amber สิบล้าน Amber นะครับ แล้วก็สัตว์ห้าตัวนะครับ สำหรับคนที่สร้างบ้านสวยงาม แล้วก็มีคน กดไลค์ในกลุ่มเยอะที่สุดนะครับ ก็จะได้ของรางวัลไปนะครับ ก็มีคนมาร่วมกิจกรรมหลายเผ่าอยู่นะครับ สำหรับเผ่าที่ร่วมกิจกรรมเดี๋ยวพี่มีของรางวัลเล็กน้อยเป็นของปลอบใจให้นะครับ อาจจะแจกแอมเบอร์ให้คนละเล็กละน้อยนะครับสำหรับเผ่าที่ร่วมกิจกรรมนะครับให้ทักมา เขาเรียกว่าเอาของรางวัลปลอบใจได้นะครับสำหรับบ้านที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะไปดูนะว่ามีกี่หลังนะครับ ก็มีอยู่เป็นสิบหลังอยู่นะครับที่มาร่วมกิจกรรมนะครับ ก็น้องๆเผ่าที่ ร่วมกิจกรรมก็เอารูปบ้านของตัวเองมาขอแอมเบอร์ได้นะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะไปนับดูว่ามีกี่หลังนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านของผู้ชนะนะครับ ที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็ สวยงามนะครับ วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาพามา ตัดสินเขาเรียกว่ามาพามาดูบ้านที่ชนะกิจกรรมครั้งนี้นะครับ เป็นเขาเรียกว่า บ้านสวยงามโอ้ ถึงกับหลุดเลยนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นบ้านสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ก็เขาสร้างแล้วก็สวยอยู่นะครับสัตว์ก็เต็มบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวกิจกรรมหน้ามีอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะครับ อาจจะต่อเรื่องกิจกรรมสร้างบ้านสวยงามต่อหรือว่ายังไงนะครับ เดี๋ยว มาดูรายละเอียดกิจกรรมนะครับ ก็กิจกรรมสร้างบ้านสวยงามนี่ก็ใช้เวลามาเป็นเดือนแล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ตัดสินแล้วนะครับ กำหนดที่ประกาศผู้ชนะนะครับ เผ่าไหนที่เขาเรียกว่าได้ยอดกดไลค์เยอะที่สุดก็จะได้ของรางวัลไปนะครับ ก็ของรางวัลอย่างที่บอกนะครับ Amber สิบล้าน Amber แล้วก็สัตว์อีกห้าตัวนะครับ ให้เลือกเอานะครับ สัตว์ที่พี่ขายในเซิร์ฟนะครับ เอาแล้วนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็พาเขาเรียกว่ามาดู บ้านที่ผู้ชนะกิจกรรมแค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจพี่ด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆก็จะรับการแจ้งเตือนก่อนใครนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ <laughs>